สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Summoners War กันอีกครั้งนะครับ ก็มาอยู่กันในซีรีส์เริ่มต้น ID ใหม่นะครับ ผมก็เล่นมาประมาณ 45 วันแล้วนะครับ ตอนนี้ ID ก็เคลียร์คอนเทนต์ไปค่อนข้างเยอะแล้ว วันนี้ผมจะมาทำภารกิจอันนี้นะครับรอยแยกจู่โจม ไปดูกันเลยครับ มาครับ quest แรกนะครับเขาให้ดูข้อมูลกลยุทธ์นะครับ ก็ไปเลย กดดูข้อมูลกลยุทธ์ตรงนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมเคลียร์แล้วนะครับ มันก็เลยสำเร็จ ต่อไปให้ใช้หินลับนะครับ ผมก็จะใช้หินลับกับรูนอะไรพวกนี้นะครับ เรียบร้อยครับ มาดูทีมแรกที่ผมจะใช้นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้นะครับวากาบอลดาเลียน รูนก็จะประมาณนี้เลยครับ ใส่รูนมั่วๆ ให้เลือดเยอะๆนะครับ ตัวนี้ตัวแรกใส่ไป ต่อไปนะครับก็จะเป็น ลูลูนะครับ เป็นรูน EX นะครับ ตัวต่อไป จะเป็น แส้ไฟนะครับ ผมใส่เป็นรูน EX นะ รูนนี้ก็ไม่ใช่รูน หูดาวนะครับ ก็จะประมาณนี้ ตัวต่อไปเป็นแมวลมนะครับ เป็นรูน crit damage นะ แล้วก็ต่อไป เป็นตัวนี้นะครับ รูนก็ประมาณนี้เลย ตัวต่อไปก็เป็น ตัวนี้นะครับนั่งริม รูนก็จะเป็น crit damage แบบนี้เลย ทีมแรกก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ใช้ lead ของแส้ไฟ ต่อไปทีมที่2ครับ ทีม บันนี้นะครับ รูนก็เป็นรูนที่มันแจกมาเลยนะ ตัวต่อไปครับ เป็นตัว lead นะครับ lead damage ธาตุไฟ 40% ตัวต่อไป เป็นหมีนะครับ เอาไว้ตายเกิด ใส่เป็นรูน เพิ่ม damage เลยนะครับ ต่อไปเป็นตัวชุบนะครับ รูนก็ประมาณนี้เลย เลือดเยอะๆนะครับ ต่อไปก็คาวเกิลนะครับ เป็นตัว นี้นะครับ ใส่รูนประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับ คอลีน ใช้ damage นะครับ ต่อไปทีมสุดท้ายครับ ก็เป็นแก๊งอินุนะครับ นี่อินุไฟ rune เป็น rune ประมาณนี้เลยครับ ต่อไปอินุน้ำนะครับ ก็เป็น rune เดนนะครับ แล้วก็อินุมืดนะครับ เป็น rune crit damage นะครับ แจกเลย แล้วก็แวมไฟนะครับ ก็เป็น rune แจกเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นตัวนี้นะครับ ตัว heal เมื่อตายมันจะ heal เพื่อนแล้วก็ปลดเอฟเฟกต์ปลดลดพลังนะครับ ต่อไปตัวสุดท้ายเป็นตัวนี้นะครับ หอมไฟ rune ก็จะประมาณนี้เลยครับ rune ของผมก็ไม่ค่อยดีมากนะครับ ก็พอจะเล่นผ่านนะครับ ทีมทั้งหมดก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ไปเล่นเลย เกิดมาก็จะโดนมังกรตีก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ชนะแล้ว quest ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเคลียร์เลเวล2นะครับรอยแยกจู่โจมเลเวล2ก็ไปเลย เลเวล2นะครับ แล้วก็จะใช้ สนับสนุนอันนี้มาช่วยนะครับ ใครก็ได้มา ก็ไปลุยกันเลยครับ เรียบร้อยครับ quest ก็เคลียร์แล้วนะครับ ต่อไปเขาให้แปลงรูนนะครับ ก็ไปกันเลย เป็นอันนี้แล้วกัน ก็มาแปลงรูนกันเลยนะครับ เรียบร้อยก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปให้เคลียร์เลเวล3นะครับ ผมก็เล่นไปแล้วนะ quest ต่อไปเขาให้เคลียร์รอยแยกจู่โจมเลเวล4ให้ครบ10ครั้งนะครับ โดยการใช้สู้ต่อเนื่องก็ไปกันเลย เลเวล4นะครับ ไปกันเลย ระหว่างรอเคลียร์ให้ครบนะครับ ผมก็จะมาเปิด scroll นะ แต่ขอรับของรางวัลก่อน อันนี้ก็เป็นภารกิจนะครับ แจกคัมภีร์ครบรอบ10ปี100ม้วน แล้วก็คัมภีร์5ดาวแท้แบบไม่ซ้ำนะครับ ก็อย่าลืมมาทำภารกิจกันนะครับ ผมก็รับมาแล้ว มาครับ มาเปิด scroll กันดีกว่า เป็นคัมภีร์ครบรอบ10ปี125ใบนะครับ แล้วก็ scroll ส้ม6ใบ เข้า channel เรียบร้อยนะครับ มา เปิด scroll กันดีกว่า เราจะเปิด scroll ธรรมดาก่อนนะครับ6ใบ ไปกันเลย ไปแบบรวดเร็วนะครับ เพราะมีแค่6ใบเอง ไม่มีฟ้าผ่านะครับ ผมขอผ่าต้นไม้ก่อนดีกว่า เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ สัก3ต้น แล้วก็ วนก่อน <laughs> ทำอะไรได้ทำไปก่อนนะครับ แล้วก็ผ่าต้นไม้ ไป 1 2 3 เรียบร้อย ขอเปิดสกอร์ขาวจนกว่าจะผ่าก่อนนะครับ เรียบร้อย มาเปิด สกอร์ครบรอบ10ปีกันนะครับ มาดูกันว่าจะได้5ดาวสักตัวไหม ไปกันเลยครับ 10ครั้งแรกไม่ผ่านะครับ ถ้าผ่ามันจะเป็นฟ้าผ่ามาเลยนะครับ เกลือนะครับรอบนี้ไปต่อครั้งที่2ครับ โอ้ยครั้งที่2ก็ยังไม่ผ่าอีกอะไรเนี่ย แต่ไม่มีแสงมืดเลย รีใหม่นะครับ วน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  ให้แท่นมันได้พักก่อนนะครับ20ใบยังไม่ผ่าเลย มาต่อกันครับเหลืออีก100ใบนะครับขอไปก่อน5ใบแล้วกัน1 2ผ่านะครับ3 4 5ไปต่อครับ100ใบ ไป ยังไม่ผ่าอีกนะครับ ไปต่อ ผ่าแล้วไปต่อ ได้เป็นจากแสงมาครับ บูมแสง ไปต่อครับ ได้ตัวท่านมืดมานะครับไปต่อครับ ไปกันรัวๆ ไปต่อครับ โอ้ยได้ตัวนี้ท่าแสงมาด้วยนะครับ ไปต่อครับ เฮ้ยได้เงือกแสงมานะครับแสงมืดออกดีจัด ไปต่อครับ ไป รอบนี้ไม่ผ่านนะครับก็จะข้ามเลย อีก20ใบสุดท้ายนะครับมาดูกันว่าจะได้5ดาวหรือไม่ไปกันเลย ยังไม่ผ่านนะครับ อะไรเนี่ยเหลือ10ใบแล้วขอเก็บ monster ก่อนนะครับ 10ใบสุดท้าย ไป ก็เรียบร้อยนะครับ ผลสรุปนะครับ 125 ใบ ได้4ดาวธาตุแสงมืดมาเยอะอยู่นะครับนี่ได้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ 3 ตัว ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ถึงจะไม่ออก5ดาวก็เถอะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนที่เล่นเสร็จเลยนะครับ ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการเล่นรอยแยกจู่โจมเลเวล 40 ครั้งนะครับ โดยใช้สู้ต่อเนื่อง ก็มารับรางวัลกันเลยครับ ต่อไปให้เคลียร์รอยแยกจู่โจมเลเวล 5 นะครับ ก็ไปกันเลย ผมก็จะใช้ทีมประมาณนี้นะครับ ก็ผ่านเรียบร้อยนะครับ ถึงจะค่อนข้างทุลักทุเลแต่ก็ผ่านมาได้นะครับ มารับรางวัลกัน แล้วก็รับตัวนี้นะครับเพชรอีก300ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ